เนื้อมันจะ
เนื้อมันจะนิ่มกว่าปลาเก๋าแล้วมันหายากกว่ามันเลยแพงกว่า อันนี้โลละหกร้อยเขาสี่ร้อย
โลละห้าร้อย สดๆจากทะเลเลยเนาะ
ไม่ได้ปูเลยปุยออย ไม่ได้ปูโลเจ็ด ไม่ได้หมึกเนี่ย ก็แต่ยังไม่ถ้าไม่ได้หมึกก็น่าเลย ไม่หมึก ไม่ได้ปู
ก็ได้ครับ
ชมบรรยากาศหาดจอมเทียนตอนเช้าๆนะคะ ก็จะมีอาหารทะเลสดๆจากทะเลมาขาย ไม่ได้มานานแล้ว เป็นหาดจอมเทียนรูปแบบใหม่ หาดทราย ไม่รู้ว่าทรายมาจากไหน ผมกว้างขวางจังเลย